สวัสดีคุณผู้ชมครับ เราอยู่กันในเกม Infestation นะครับ แล้วก็คลิปนี้ฮะเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมนะครับไปพบกับไอเทม Barricade นะครับ หรือที่เราเรียกกันว่าไอเทมโล่นะครับใช้กำบังนะครับ มันมีอยู่ด้วยกันนะครับ สี่ แบบแบบนี้นะครับ ซึ่งทำมาจากไม้ครับ สอง แบบครับ แล้วก็ทำมาจากเหล็กอีก สอง แบบนะครับ ชื่อของมันก็คือครับตามนี้ฮะ Wood Shield Barricade นะครับ แซด บี Basic นะครับ Riot Shield นะครับ แล้วก็ แซด บี Riot นะครับแตกต่างกันยังไงครับ แซด บี นะครับ ถ้าเป็นแบบ แซด บี มันจะใช้ จี ซี ซื้อนะครับ แล้วก็มันจะสวยกว่านิดนึงครับ มันจะมีคำว่า แซด บี แปะอยู่นะครับ นี่ฮะก็ตั้งให้ดูนะครับว่ามันแตกต่างยังไงครับ เริ่มจากนี่ฮะ แซด บี นะครับ แล้วก็เป็นแบบธรรมดาครับ อันนี้เป็นแบบ แซด บี เหมือนกันครับ แซด บี Riot นะฮะ นี่ก็ Riot Shield นะครับ เนี่ยเดี๋ยวเราไปดูนะครับว่ามันทนทานกันแค่ไหนนะครับ เริ่มจาก Wood Shield Barricade ก่อนเลยนะครับ เดี๋ยวไปตั้งให้ดูนะครับ ตั้งก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะยิงให้ดูนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ นี่ฮะ สิบ นัดเท่านั้นนะฮะ ก็จะแตกครับ แล้วก็ต่อไปครับ มาดู Riot Shield กันบ้างครับ ว่าจะทนทานแค่ไหนนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบหก นะครับ ก็แตกครับ ก็แข็งแกร่งขึ้นมานิดนึงครับ เพราะว่ามันทำมาจากเหล็กนะครับ และทีเด็ดของมันครับ มันคืออะไรนะฮะ นอกจากจะกันกระสุนได้นะครับ มันยังสามารถยิงลอดช่องออกไปได้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มจาก แซด บี ก่อนนะครับ มัน จะลอดยังไงนะครับ ถ้าเป็นแบบเหล็กนี้นะฮะ มันจะลอดช่องได้เป็นแนวขวางครับ ซึ่งช่องมันจะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ ถ้าเราถอยออกมาหรือว่ายิง ไม่ตรงที่สามารถลอดได้มันก็จะยิงติดนะฮะ แล้วก็ยิงไม่ออกนะครับ แต่ส่วนถ้าเป็นแบบไม้ครับ ช่องมันจะเยอะกว่าครับ สังเกตนะฮะ เราสามารถยิงขึ้นยิงลงได้มากกว่านะครับนอกจากจะช่องตรงนี้ตรงกลางนี้แล้วครับ มันจะมีช่องด้านซ้ายด้วยนะครับ ซึ่งจะเป็นช่องที่ สามารถยิงมุมต่ำได้นะครับเนี่ย คือเราสามารถหลบได้นะครับ แล้วก็ยิงสวนไปได้ครับ ถือว่าเป็นอะไรที่พิเศษนะครับสำหรับ Wood Shield Barricade นะครับ ก็ใครที่ชอบไปยิงในเซิร์ฟ Stronghold นะครับ เอาติดตัวไปได้เลยครับ วิธีการก็ง่ายๆครับ ถือไม่ได้มือครับ ถือให้รวดเร็วนะครับ ตั้งเสร็จปุ๊บนะครับ เปลี่ยนมุมมองเป็นบุคคลที่หนึ่งครับ แล้วก็ยิงสวนไปเลยครับ นี่ฮะ ถ้าเกิดว่าศัตรูไม่ยิงโล่ของเราแตกซะก่อนครับ เราก็ได้คิวแน่ๆครับผม สำหรับวันนี้ฮะ ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ